โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ครับ NEWTHINGS CITY ครับ อัปเดตระบบการแต่งตัวแฟชั่นครับผมสำหรับสายแต่งตัวเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวครับผมนะ กลับเซิร์ฟ New Thing นะครับเร็วๆนี้ครับนะ มาสอนวิธีการใช้นะครับไอเทมหรือว่าครับเขาเรียกว่าแฟชั่นต่างๆ ในประเทศที่อัปเดตมาเร็วๆนี้ครับนะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าอย่าให้รอเสียเวลาช้าผมนะพี่บ่าวจะทำคำสั่งขึ้นมาครับผมนะ เพื่อนะครับเซตแฟชั่นครับผมนะ แต่พี่บ่าวจะสาธิตให้ดูเฉยๆครับอ่ะอันดับแรกพี่บ่าวใส่แว่นตาก่อนครับ นี่นะครับ แว่นตาสามารถปรับได้ครับผมนะ ปรับได้ครับพี่บ่าวจะปรับซ้ายฝาหน้าหลังปรับแต่งได้ครับผมนะ ขยับนี่ แต่พี่บ่าวถือว่านะครับหล่อแล้วครับเฟี้ยวแล้วนะฮะถือว่าเฟี้ยวนะครับอ่ะนะครับ มาดูอันต่อไปครับผมนะ มันจะแยกสัดส่วนนะครับ ส่วนกีตาร์พี่บ่าวก็ใส่ไปไว้ข้างหลังนะครับ ปรับตั้งเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่จะปรับแต่งก็คือนะครับ ขยับตามใจชอบของเราครับว่ามันจะไปไว้ตรงไหนซ้ายฝาหน้าหลังครับ แล้วแต่จะชอบแต่ละคนแต่งตัวไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับผมนะ เอกลักษณ์ใครเอกลักษณ์มันครับนะอ่ะนะครับ ต่อไปก็คือนะครับนกแก้วครับพี่บ่าวคือไฮไลท์คือชอบนกแก้วผมนะนี่นะครับพี่บ่าวเอามาอยู่ข้างซ้ายข้างขวาครับ ถ้าเราไม่พอใจในการแต่งตัวเราก็ขยับไปครับนะ ขยับเปลี่ยนข้างไปนะครับ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับใช่ไหมนะครับ มันชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วเผื่อเราชอบแนวคนละข้างกันนะครับเซฟปุ๊บนะครับ เราสามารถปรับแต่งเซฟได้ตลอดครับ เราจะถอดเข้าถอดออกครับนะ มันเป็นสิทธิ์ของเราครับนะ ตามรายละเอียดเลยครับนะ สวมใส่ปรับแต่งถอดนะครับ ให้ไอเทมคนอื่นครับทิ้งไอเทมครับผมนะครับ ก็คือการเข้าออกเกมทุกครั้งครับนะ ระบบจะเซฟคือเซฟข้อมูลคือต่างๆของแฟชั่นของเราอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นครับนะเช่นพี่บ่าวเข้ามาออกเกมเข้าใหม่ครับ มันก็อยู่ตรงที่เดิมครับนะ แฟชั่นครับไม่ได้ไปปรับแต่งอะไรมันครับ มันก็เข้าอยู่ที่เดิม อย่างเช่นเราให้เพื่อนไป1ชิ้นนะครับ แฟชั่นนะครับ มันก็เหมือนเดิมครับผมนะ เพื่อนไปใส่ก็อยู่ข้างซ้ายก็อยู่ข้างซ้ายข้างขวาก็อยู่ข้างขวาครับนะเซฟข้อมูลไว้เรียบร้อยครับ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเข้าเกมใหม่แล้วจะขยับนะครับ แต่งตัวใหม่ไม่ต้องครับนะ คลิปนี้มีคำตอบหมดทุกอย่างครับสำหรับใครที่แต่งตัวไม่เป็นครับนะ ส่วนมือถือก็นะครับ แต่งได้ครับนะ PC ได้มือถือได้ครับนะ แต่งได้หมดครับ ส่วนถอดออกก็ถอดออกนิ่มๆครับนะ ถอดออกก็ถอดออกนิ่มๆแต่พี่บ่าวนี่มันจะดูยุ่งยากเพราะว่าน่าใช้คำสั่งวิธีลัดนะครับนะ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับกำลังทำอยู่ครับนะ ก็เลยนะครับ <coughs> สาธิตได้ดูกันเล่นๆครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับดูให้เป็นผลประโยชน์แล้วกันนะครับนะ มาสอนวิธีใช้ต่างๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมนะสำหรับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเร็วนี้เจอกันครับผมนะ NEWTHINGS CITY ครับผม ขอบคุณครับ